สบายดีและสวัสดีงามแรงเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องฝั่งเราฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้บรรยากาศดีอีกแล้วพี่น้องตอนแรงกะฟ้ามืดคืมคือฝนใกล้จะมาแล้วเนาะเฮากะจะทําเวลาหน่อยหนึ่งมื้อนี้สาวซุกจะมาเห็ดเมนูพิเศษเนาะพี่น้องกันยังบ่กเคยเห็ดกินจักเถื่อนได้พี่น้องอันนี้คือได้ยินแต่ข้าเจา้าว้าว่ามันสามารถก้อยได้เนาะก้อยคือกระป๋อมเลยนั่นก็คือโตเ่นฝั่งเราเฮาเอิญเนาะส่วนฝั่งไทยจะเอิญว่าตัวตะกวดนั่นแหละพี่น้อง นี่แม่วาพื้นซื้อมาเป็นต้นแบบนี้เลยเนะพี่น้องพากันเก็บพื้นเข้าไว้หน้าฝนพี่น้องถ้าว่าพื้นเปียกนี่มันชีดังไพ่ตู้ติดยักษ์สาซุกกซีเอืออใส่เกลือกับแป้งนัวหน่อยหนึ่งนะพี่น้องต้นหางใหญ่เลย มันจึงเป็นแบบตอนคือเ้นไก่ที่พี่น้องตอนห่างนี่ในนกมานำเนาพี่น้องตัวหนึ่งตัวละสิบพันกีบพี่น้อง เาซุกซิมาหาเลือกเอามังม่วงไปย้ำใส่ก้อยแลนเนาะพี่น้องเสี่ยโตัวนี้แหละที่มันมีมากลายๆนี่พี่น้องหน้าสีสม้มมังม่วงเขียวใหญ่แล้วมันบบสม้มพี่น้องก็เลยเสี่วตัวนี้หน่วยหนึ่งเนาะหน้าจะเป็นมังม่วงพันก้นเงิน่บอนอพี่น้องหน่วยแบบนี้เนาะได้แล้วไปหาเก็บพักต่อเลยพี่น้องพักหอมมาใส่ก้อยมาเก็บเอาพักติ้วไว้กินกับก้อยแล่นนําพี่น้องเป็นพักแก้ม เขาเด็ดเ่ลหลายจนแตกยอดพอทันเนาะผักมิ้นเกิดใหม่อ่อ,อนๆออนพี่น้องผลตกมาแล้วเผนกากำลังแตกยอดใหม่ได้หลายเลย ຈຽບເອົາໂຕໃບໃຫຍ່มันເດັດສະບາຍໃບນ້ອຍເດັດຍາກຍາກພໍແລ້ວອາພີ່ນ້ອງແຫຼ່ນເຮົາເລື່ອງອ້ອຍຫไก่ຊິສຸກລ້ວບຂະໜາດ พอดีเลยใส่กอยแลนยำใจเลยมั่วงเขียวใหญ่คัะหวานมันแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้องขั้นปิดไปโบมครับพอดีแบบซุกแซบตัวนี้นี่เปียวๆเ,เลยตัวนี้เปียวคักเอาไปเฮ็ดยำนีแ่แซบมังวงตัวนี้กอยแลนดใส่มังวง,งนำ้ำ มันจึงมีรสชาติเปรี้ยวเฮาจังบริสัใสมังนาวมันก็ได้กินตอนมังม่วงนำพี่น้องสมผัดเย็นเย็นพี่น้องอากาศดีแล้วยามฝนบ๊ฮอนแหงแล้วน่าสิพโพแล้วเนาะ สนเลนเท่ากับซุกแล้วพี่น้องทางในเนื้อคือซิ้นไก่เลยขาวๆเลยเฉีวมาทำการถุบก,ก้อยเลยเห็นว่าเพื่อนเป็นป้องแบบนี้นะเพื่นอนหลายเน้พี่น้องทุบตากเท้ากับนักขักแท้ไลย ตัวนี้เดี๋ยวพี่น้องซีหลยเนื้อตันๆเลยแลนนี้คือเฮาขูดเก็ดเรียบร้อยแล้วเด้อยพี่น้องเฮาจะเอามาปิ้ง น้องเนื้อเพิ่นคักขนาดเลยขาวๆเลยป้าหอนๆควันตัวตวดเลยหั่นเราซีนผนออกจากกระดูกเนาพี่น้องโอ้กระดูกเพิ่อนออกง่ายอยู่ กระดูกแล้วออกแล้วเอาไปกินมันจึงโบติดคอเนื้อเพิ่นอ่อนคักแถอพี่น้องซอยง่ายๆเลยทุบแล้วเอากับมาซอยอ่อนคักคืออย่างนี้ สาซูกะชิมาซอยเครื่องหอมใส่ก้อยเข้าเลยพี่น้องอันนี้กะชิเป็นตะไคร้มันจึงหอมเอาโตโวัวหัวอ่อนเพลินพี่น้องซอยใส่แล้วก็ฟังหอมรวมเฮ้าหอมบัวเสียดายเฮ้าบบมีผักหอมป้อมหรือว่าผักซีไทย น้องกำลังปลูกใหม่เน้ะพี่น้องโตที่ปลูกแต่รอบแรกนะคือแก่แล้วม,มัมีใบแล้วจสผงนัวลงไปเน้อพี่น้องแล้วก็ปลาเด็กสุกปลาลาสุก ได้จานหนึ่งพอด้พี่น้องกอยเลนฮาแล้วก็ตามด้วยพริกป่นเนาะเราใส่ใส่เบิดเลยซะเนาะคือสีโบเฟสปลนได้แล้วก็ข้าวคั่วพี่น้องขั่วให,ม,ให,ม,หม่หอมเลยเอาใส่เบิดเลยคนให้เข้ากันพี่น้องอกับโบไดไลน์ปลาแดมกเฟสกับข้าวคั่วฮาพอดีใส่แล้วก็นนอะพี่น้อง เป็นต่นัวแซบเปรี้ยวๆมักม่วงพี่น้องหอมข้าวคั่วใส่พักหอมที่เอาซอยไว้เนาะคนให้เพ่่นเข้ากันก่อนจัหน่อย เดี๋ยวเขาซุกชิลองมาซิมเบอร์พี่น้อง,งว่าพอดีแล้วบ่อื้มเปรี้ยวนวๆหอมตะไคร้พี่น้องมันซึ้อกับเพื่อนยังอยักจางหน่อยหนึ่ง เพราะว่าแซซุกบ่ได้ใส่เกลือใส่เกลือหน่อยหนึ่งตกแต่งหน้าตากอยแลนออกมาเป็นทีเทียมพอยแล้วนะพี่น้องพอดีแม่วาดก็มาแต่ในบ้านมาแต่ไปเบิ่งเบ๊เบ๊เข้ามาแล้วบ่แม่ มาสบายดีพี่น้องให้แม่วาเพิ่นมาลงมือซิมก้อยแล่นนะแม่สบายดีแม่กะสกินซิมเบิ่งก้อยแลน่นแม่กะบผู้่วยได้สิกินได้ก้อยไม่ใจว่าแกงอ้อมเออแม่เฮ็ดเออมื้อน,นี้นนเฮ็ดลองๆเบิ่งมื้อนี้ค่ะอันนี้คือครั้งแรกที่เฮ็ดก้อยแล่นนะแม่ออลองกินลองเบิ่งก้อยแล่นเ,เนื้อมันหลายมันก็เลยเป็นตะก้อยกว่ากระ<อ>ป๋อมเนาะมันกะคล้ายๆกระป๋อมนาะแม่เนาะโตมันถอแตนอ่น้อยกับใหญ่ ลองก้อยเบิง่งนได้ินข้าเจ้าว่าก้อยซแซบแซบไหมข้าวเหนียวกับฮ้อนๆเลยพี่น้องมาบาน,นีสาทุกกะขอซีมกนเดอ้อใส่มะม่วงเลยแม่สมขัง่งหอมขานาดเลยอ๋ออยู่บนแม่มะเขืออืม,อม อ่อนหวานพ่อ้อยนะอนมใยขาวจะแก,แกน่ใยเขียวก่อนอืมอ่อนกรอบๆเลยนะมันอ่้อืมอันนี้คือพักขยะเนี่ยพี่น้องกินกับลาบกับก้อยกับซุปน้ำไม้ คือว่าสุดยอดหอมคือกินแม่งแค้งามาไมเนาะแซ่บทางรหว่างจะน้ำเพิ่อนอยากปักไปน้องบ่รสู้เด็ดแล้วมันยังโวตแตกย้อนอ่อนไปเน่ะแซ่บเฉยี่น้องอยากที่ว่าปากติแกงอ่อมเราทุกบ,บรได้กินหลาย ผักก้อยชอบกุ้งจะกินหลายกว่ามันหอมเครื่องน่ามาแก้มกับฟักติ้วไม่เจ้าฝนที่มาบ่กมืนอเนี้ยโห้แล้วแม่ฝนเบิ่งยางท้องฟ้า บ่เหลือคือเมื่อคือนเนี่ยคืนแห้งก็ะแห้งกะแทแหิมะจะบดนน้ำท่วมบนท่วมกะต้องข้าวส่แล้วเนี่เป็นต้นพ้องยิงืม

เล่ดจ,จับเฉียบแมยากั่งิชับมันแผ่พันไวพี่น้องชับเฉียบพี่น้องอืมไม่เขาาชวนจะเว็นแม่เริ <c oughs> ่มบอกแซ <c oughs> ่บไปเริ่มได้แม่คร <c oughs> ับมาเด้อพี่น้องอีกีลาลีไทยทีนต่างประเทศมากินกอยเลนลูกชุกเห็ด <c oughs> จากคะแนนแม่ก้อยแลนจากที่บราเคยเต็มร้อยเลยเต็มร้อยพี่น้องเร <c oughs> เคยเห็ดจากเถอที่ผ่านมากคนมีแต่แกงได้มาใจละปีเนาะ <c oughs> แกงเส้นออกค่ะแกงนอกค่ะนล้ค่ะบพังเน่าเชฟบัตรนี้เราเลยจัดเมนูก,ก,ก,กน้อยซะแต็กับบางหวงอุ้ย <c oughs> เป็นคำใหญ่ๆแบบนี้เลย ตัวเขียวนี hmm. mm ้อ่อนแคบเ้วยพ่อย แซ่บพี่น้องซีมไปซีมมาซีมเขาแรงย้อนในแซ่บอือมันหอมมัวเผ็ดเผ็ดมันเผ็ดขั้วเผ็ดกับขั่วมัไหม้อกนั่วก็ไม่ไหม้มือไม่ว่าั่วให้ไม่ไหม้เลยขัวไม่ไหม้บอกเพไม่ไหม สุดยอดแซ่บหลายพี่น้องมันมีพับกลับอีกอย่างเขาเอามากับหลายๆแห่งแซ่บเมืม่อนี้ก็ถือว่าผ่านเมนูกอยแลนไม่ว่าให้ร้อยคะแนนเลยพี่น้องป้มสุดยอดพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวซุกด้วยกันมอบความโคตรชนะเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ๊ายบาย